พระคุณบิดามารดา ตัวลูกขอน้อมระลึกคุณ ท่านมีเมตตาการุณอุปการคุณต่อบุตรธิดา พระคุณท่านล้นฟ้ายิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาจิน ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยรักษา อันบิดามารดาของลูกเอ่ย ค่ะขอให้คุณพ่อคุณแม่อวยพรวันเกิดให้กับพี่กันนะคะ
จริงมีความตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเที่ยงคืน ไม่หลับไม่นอนแม่
ห่วงลูกชาย ก็ในวันครบ 33 นะ
ครับ
33 แล้วจะขอให้กันของแม่ เป็นเด็กดีคิดดีทำดี นะไม่ดื้อ นะ ก็
โตแล้ว
กันหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนา แม่น่ารักกันตลอดนะห่วงเรื่องสุขภาพนะดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ โชคดีลูกมีงานมีเงินปัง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 
ครับแม่ครับ พ่อบ้าง
ก็ก่อนอื่นขออนุญาต สวัสดีทุกท่านนะครับที่ ได้ มาร่วมงานในวันนี้นะครับครบ 13 ปีแล้วนะที่เราอยู่กับ เด็กเด็กสุพรรณคนนี้นะครับจนกระทั่งมาถึงวันนี้เนี่ย นะก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทั้งที่อยู่ใน หอประชุมแห่งนี้แล้วก็บางท่านก็อาจจะไม่ ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้นะแต่อยู่เบื้องหลังนะ ก็ ท่าน ผมตั้งแต่ มีแขกรับเชิญหลายท่านที่ขึ้นมาแล้วก็ผมได้เก็บ ข้อเสนอแนะคำอวยพรต่างๆนะครับซึ่งเป็นคำอวยพรที่ดีเหลือเกินนะแล้วก็คิดว่าลูกชายก็คงจะได้ยินคำอวยพรเหล่านั้นนะก็คงจะ ซาบซึ้งนะก็ผมได้เก็บความคิดนะฮะหรือคำพูด ของคนบางคนที่ได้อวยพรมานะแล้วก็อยากจะมาย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่า ทุกท่านด้วยนะครับรวมทั้ง ทุกคนที่อยู่ใน หอประชุมแห่งนี้ว่าคือคนเราเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะ เก็บรักษา คนที่รักเราใกล้ตัวเรานะครับให้ไว้ ได้ ตลอดไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า นะครับ เราจะเป็นที่รักของคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงวันนี้เพราะฉะนั้นก็ยังไม่สายนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยผมหวังว่าลูกชายคนนี้จะสามารถที่จะดูแลรักษาความรักที่ทุกท่านมีให้กับเขา นะครับ คิดว่าสิ่งที่พวกเรามอบให้กับ ผู้ชายคนนี้นะแล้วก็นับแต่วันนี้เป็นต้นไปเขาคงไม่ทำให้พวกเราผิดหวังคงจะสร้างผลงานดีๆสิ่งดีๆนะครับคำพูดต่างๆ คืออาจจะ ผมเข้าใจว่าอาจจะถูกใจท่านบ้างไม่ถูกใจบ้าง นะครับ ผมก็ คุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้เพราะว่า อะไรนี้นี่พูดด้วยความรู้สึกจริงๆนะฮะแต่เชื่อว่าในความลึกๆผมเลี้ยงลูกชายคนนี้ ผมการันตีได้เลยว่าในเนื้อแท้เขา เป็นคนดีจริงๆนะครับคือด้วยจิตใจของเขาลึกๆนะจริงๆนะ บางท่านอาจจะไม่ได้เข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่เขาพูดออกไป นะ ซึ่งพูดเล่นบ้างพูดจริงบ้างอาจจะทำให้คนบางคนเจ็บช้ำน้ำใจบ้างอะไรเนี่ยนะ ก็อาจจะรู้สึกทนไม่ไหวบางคนก็ไปดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่นับแต่วันนี้เป็นต้นไปเชื่อว่าทุกคนจะรักเขาแล้วก็มีคนที่รักเพิ่มขึ้นนะท่านทั้งการคิดแล้วก็นำมาคำพูดต่างๆที่คนได้ให้พรในวันนี้นำมาใช้ปฏิบัติคืออย่างที่คุณแม่บอกคือ คิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีสามคำนี้เก็บไว้นะตลอดไปนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ครบ 33 ปีก็อยากจะให้ลูกชายคนนี้นะมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง นะเป็นที่รักของ ผู้คนมากมายมีงานดีๆมีผลงานดีๆนะครับมานำเสนอให้กับ พวกเรารวมทั้งคนไทยทั้งประเทศตลอดไปขอให้มีความสุขความเจริญมากๆเลยครับ
นะครับ
วันนี้นะคะพวกเรารู้สึกในฐานตัวแทนฐานะ